วันนี้นะคะเราจะมา
ร้อง
ร้องเพลงมัสการกันดีไหมพี่
นะคะ
นะคะ
อืมหนึ่งสองสาม
ขอบคุณชีวิตนี้
ไม่ใช่ขอบคุณพระเจ้า
ได้เกิดมา
ไม่ใช่เอาหนึ่งสองสาม
ขอบ
คุณพระเจ้า
ที่ทำให้ลูกได้ดีขอบคุณชีวิตนี้
ที่ลูกได้เกิดมา เป็นลูกพระคริสต์เป็นศิษย์พระเยโฮวาห์
โอ้พระเจ้า
ลูกมีแสนสุขใจ ลูกจะเพียรทำความดี ให้เป็นที่พอพระทัยหัวเราะหรือเจ็บแค่ไหน จะอยู่จะตาย
เพื่อพระองค์ฮาเลลูยาโลฮาเลลูยาสรรเสริญพระเดชาสรร
เสริญพระองค์ฮาเลลูยาโล
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเดชา
ขอบคุณองค์พระ
เยซูฮาเลลูยา เย้
ฮาเลลู
ฮาเลลูยา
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 เราร้องเสร็จแล้วค่ะขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืม
กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งจีบตรงนี้ให้จีนากับนาเดียแล้วอย่าลืมกด.